แล้วก็กิจกรรมพัฒนา เนื่องจากวันแม่นะครับ ก็มีการพัฒนา นี่ก็ โน่นไปถึงโน่นครับมีปัก หลักปักรั้วเดี๋ยวทำรั้วทำหลักปัก ก็ ผู้คนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ก็มาเยอะพอสมควรนะครับกิจกรรมวันนี้ <coughs> ก็พาท่านมาชม เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มีทั้งกินมีทั้งขับ <laughs> ผสมปนเปกันก่อนนะครับเติมพลัง นะครับ ดินก็ดินเหนียวลูกรัง ครับ ครับสวัสดีครับ